วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ test Single Color ของเครื่อง Work Center 7435 นะครับ ก็จะ test ให้ภาพออกมาสีตามหลอดหมึกนะครับ เริ่มต้นนะครับ เข้ามาที่ Copy ครับ เลือก Black and White ก่อนนะครับ เลือกถาดกระดาษนะครับ แล้วก็เปิด ยกหัว feed ขึ้นนะครับ กด Start นะครับ เราจะ test ทั้งหมด 4 สีนะครับลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็น เข้ามา Copy เหมือนเดิมนะครับ มาที่ Image Quality นะครับ มาที่ Color Effect นะครับ ตอนนี้เป็น Off อยู่นะครับ มันจะมีโหมด Single Color นะครับ ทีนี้เราจะเลือกสีตามหลอดหมึกนะครับ ผมจะเริ่มต้นตั้งแต่มีสีเหลือง สีชมพู แล้วก็สีฟ้านะครับผม สีชมพูแล้วสีฟ้านะครับ ผมเลือกสีเหลืองก่อนนะครับ กด Save ครับ มาหน้า Copy แล้วก็เลือกถาดกระดาษครับ ถาดหนึ่งครับ กด Start ครับ เราทำแบบนี้ไปจนครบ 3 สีนะครับ
เอานี้ก่อนนะ เอาไว้นี่ก่อน ผมนึกว่ามีนวดหลายตัว ไม่พอ
สีชมพู Save นะครับ กด Start ต่อไปจะเป็นสีสุดท้ายนะครับ สีฟ้านะครับ ไปเลือกถาดกระดาษแล้วก็ โอเค ครบทั้งหมด 4 สีนะครับ การ test Single Color นะครับ เพื่อเอามาตรวจสอบเครื่องนะครับ ว่าตัวเครื่องหรือตัวอุปกรณ์สิ้นเปลืองชุด drum ของเครื่องมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ มันสามารถเช็ค อาการได้ว่าผงแม่เหล็กหรือชุด DV มีปัญหาหรือเปล่า เลเซอร์มีปัญหาหรือเปล่า ชุด drum รั่วหรือเปล่า เราก็ใช้วิธีในการ test Single Color นะครับดูนะครับ ก็ถ้าเผื่อเป็นเส้นสีขาวขีดเลยนะครับ ก็จะเป็นเลเซอร์หรือ DV นะครับ แต่ถ้าเป็นเส้นจุดดำนะครับ เป็นจุดเป็นจุด เราก็จะเช็คได้ว่า ชุด drum มีปัญหาหรือเปล่าอย่างนะครับ อันนี้เป็นการ test เบื้องต้นนะครับ ในการตรวจสอบอาการเบื้องต้นของเครื่องนะครับ 7435 ครับ